แฟนคลับ Official
เอ้ยพามาทำไมวะเนี่ย
เออน่าเพื่อนมันนี่นี่นี่คือกูไอ้นี่พาไอ้นี่คือเพื่อนเพื่อนสมัยนู่นเลยอ่ะไม่ได้เจอกันนานมากอ่ะ
แม่
แบบมามาเจอมามาเขาเรียกอะไรมาหา นั่นแหละ
อืม
กูก็โลกๆเหมือนกันเนี่ยไม่ได้เจอประมาณเกือบเจ็ดปีแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้มาทำไมไม่รู้เหมือนกันบอกว่ามาไว้แถวนี้
แล้ว แล้วกูเกี่ยวทำไมแล้วกูเอากูมาทำไมเนี่ย
เออน่ามาเป็นเพื่อนหน่อยมันก็เช้าแล้วไม่มีเพื่อนเหงา เออ
อืม
มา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 
ได้นอนตีห้ามึงปลุกหกโมง
เออน่า บ่นทำไมที่มาหาเพื่อนของเพื่อนเลยนะเว้ย
เรียกว่านอนไหมเนี่ย อ๋อ เออ
เออมาหาเพื่อนของเพื่อนที่ทำเพื่อเพื่อนไม่ได้เหรอเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนของเพื่อน
เออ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 ก็ไปดิอืม
นี่ไงเอ้ยมาพอดีเลยใช่ปะ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ป่ะหานี่เหรอ
เอาเว้นใช่ปะใช่เว้นปะ
อดอดออกมาแล้วอดอด
เอ้ยเว้น
เสียงคนคนว่ะ
ไม่ได้เจอกันโคตรนานเลยเพื่อน
นี่มันดีม
<laughs> ใช่แล้วเพื่อน
โอ้
นี่ใครนี่ใครครับเจ้านายเฮฟวี่
เอ้ย
นี่ใครครับเจ้านายเซลเจีย
โอ้เฮ้ยอุดอุดนี่เพื่อนฉันเพื่อนสมัยเรียนฉันอุดอุด
โอ้โห
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
นี่ชื่อออมใช่ไหมโอ้ไม่ได้เจอกันนานออมโอ้โหใช่ออมใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่มันไม่ใช่มันใจเย็นอย่ามาระวังไอ้ออมนะระวังมันดูคลิปนะ
เอาเหรอ เอาเหรอมันดูเหรอ
เอ้นี่ อดอดชื่ออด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 เป็นหมูอดอด
โอเควันดีอุดอุดเออวันนี้เว้นมาทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีเอ่อทำธุรกิจบางอย่างจะมาหาคนชื่อนัทที่หมู่บ้านนี่น่ะ
อ๋อนัดโอเค
ใช่
ไป
นัทอะนัทอะ
เดี๋ยวพาไปหานัดไปกันเถอะ
เอ้ารู้จักกันงั้นเหรอ
ใช่รู้จักกันสนิทกันดีเลยไอคนเนี้ย
แล้วคนนั้นเขาเป็นไรอะ
<laughs> เขาหลับ ให้อุดอุดไปปลุกสิ
ให้ยูโรจัดการเอง
โดนจัดการ
อุดอุดช่วยปลุกหน่อย อุดอุด
ตื่นตื่นเดี๋ยวนี้ตื่น
เออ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 อะไรแม่แม่ครับพ่อครับสวัสดีครับแม่ครับพ่อ
ไม่ใช่ <laughs> นี่บอย
อ้าว
นี่เพื่อนสมัยประถมนี่ชื่อเว้น
สวัสดีครับบอยสินะครับชื่อบอยใช่ไหมครับ
สวัสดีครับชื่อเว้นสินะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไปบอยอย่าเพิ่งหลับตอนนี้เพื่อนไปหาคนไปหาคนชื่อนัดก่อนก็คือน้องเรานี่แหละไป
<laughs>
ไอ้นัดเลย
ใช่เว้นมีธุระกับคนชื่อนัดก็คือเพื่อนน้องเราใช่ไปกันเถอะเว้นไป
เออ อ๋อ
พาไปหน่อยครับ
ใช่เออเห็นเว้นซื้อบ้านที่นี่แล้วนี่ใช่ไหม
อืมไม่เชิงบ้านนะเป็นเอ่อป้อมทหารเก่าของฉันน่ะ
อ๋อ
รู้ไหมว่าหมู่บ้านพวกไหนสร้างทับเออป้อมฉันน่ะ
เอาละฉันขอโทษ <laughs> ฉันผิดไปแล้ว
ใช่ นายน่าจะไม่เห็นสินะเดี๋ยวฉันจะพาไป
ได้เลยเดี๋ยวรอพาคุยเรื่องธุรกิจกันเสร็จก่อนแล้วกันอ้าวอุดอุด
ออกมาเร็ว
แล้ว
ออกมา
อุดอุดอย่าดื้อ
อดอด
ไปอุดอุด
อดอดติด
อุดอุดนี่หน้าเหมือนเพื่อนเก่าเลยนะเหมือนออมเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปพาไปหาคนชื่อนัด แล้วว่าแต่คุยเรื่องอะไรกันเหรอธุรกิจอะไรล่ะ
อ๋อเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเออเครื่องดื่มเหล้าอะไรประมาณนั้นน่ะนะ
อ๋อ
ใจมาเอาสูตรมาเอาสูตร
อืม
จะเอาไปทำอะไรจะซื้อสูตรไปทำอะไรอะ
ฮะเล่าเหรอ โอเคกูตื่นเลยเล่าเหรอโอเค
<laughs> เรื่องเล่านี่ตื่นเลย
มาแล้ว
<laughs> ไป
กูพร้อม
อะไรนะเมื่อกี้คุณถามว่าอะไรนะเพื่อนเดม
จะจะเอาจะเอาสูตรไปทำอะไรเหรอเอาไปทำคอนเทนต์นายเหรอหรือยังไง
เอาเอาไปดื่มเองนั่นแหละ
อยากรู้เหมือนกัน ฮะเดี๋ยวเอาจริงสิ
ใช่โซเจอร์ดื่มเหล้า
<laughs> แล้วอุดอุดกินไหม
เอิร์ธเอิร์ธไม่กินเหล้า
อ๋อโอเคอุดอุดว่าแต่ร้านอยู่ไหนนะอ้าว
ไหนทางไหนโซเจอร์ไม่รู้ว่าหมู่บ้านเนี่ยต้องนำแล้วล่ะโซเจอร์ไม่รู้อ่ะ
ลงทุกทางเลย
ใครมานำ
มาทุกทีลงทุกทางไปบอยนายนำหน่อยไป
กูอีกแล้ว
เออใช่ นำไปโซเจอร์ไปตามมาไป
อุดอุดตามมาให้ดีอย่าหลงนะอุดอุด
engineer ไม่มาเหรอ
ใครใคร engineer
<laughs> น้องออมน้องออม
<laughs>
โอ้ยคิดถึงออมมากเลยไม่ได้เจอกันนานไม่พาออมมาด้วยเหรอ
ก็
เดี๋ยวอย่าว่าเดี๋ยวว่างๆพามาเดี๋ยวว่างๆพามา
ก็นี่ไงอยู่อยู่สถานีตำรวจนี่ไง
ได้เลย ไป
ก็ดิมเนี่ยออมอยู่สถานีตำรวจนี่ไงดิม
ไม่คนละออมไม่ใช่ออมนี้
เอาเอามาโดนจับแล้วเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละออมคนละออม
อ๋อโอเค
มามามานี่ร้านอยู่ข้างหน้านี่เองนี่ นี่เลย
ไหนร้าน ร้านไหนครับ
นี่ร้านนี้เลยเว้นร้านนี้
อ้าวนี่เลย
จะซื้อสูตรใช่ไหมน่าจะน่าจะร้านนี้โอเคร้านนี้แหละมา
โอ้
อุดอุดทงทงทง
<laughs> มันมาสวยจังวะ
<laughs> ทำไมอะ
คนที่ฉันไม่ไม่มีปัญญาสักคนสร้างอย่างเงี้ย
ทำไมอะ
มันมันสวยจังวะแล้ววุฒิหายไปไหน
เอ้าทงทง
เอา
ทงทงไปเอ้ยไม่ใช่ทงทงอุดอุดนั่นมันหมาซื้อเอ้ยหมูซื้อนะเดะ
เออไม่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 เป็นไรปล่อยไปมันอาจไปเดินเล่นนะนะ
อ๋อโอเคงั้น
เออ
เออปล่อยไปปล่อยไป
ให้มัน ให้มันคุ้นชินกับที่นี่ก่อนก็ได้
โอเค
โอเค
อืมโอเคนี่แหละนี่คือที่นี่อ่ะ
เหรอ นัดอยู่ไหมอ๋อ
นี่
เอาหนังโป๊อะไร
นัดไม่ใช่นางโปนัดนัดนัด
อะ
นัด
อะ
นี่
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
ไอ้มาทำไมเนี่ย
น่ากลัวจัง
ใครเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ใครเนี่ยเออ
นี่ไงนัด
เฮ้ยเฮ้ยคุณเว้นโอ้พระเจ้าคุณเว้นผมโอ้พระเจ้าผมอยากพบคุณมานานมากแล้ว
เฮ้ยหน้าตาไม่หน้าตาไม่เหมือนกันในเฟซเลยวะ
เอาน่ามันก็ต้อง
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
ในเฟซฟิลเตอร์เยอะไอ้ที่
ขายขายก็มีการขายกันบ้าง
อ๋อใช่ไอ้ฉันจำเสียงได้แต่ฉันจำเสียงได้ใช่ใช่คนนี้เลย
ขายกันหน่อย อ่า อ่าแน่นอนใช่เลยไม่ว่าไหนพี่ดีมมีอะไรเหรอ
ฮะ อ้าวก็คุยเรื่องธุรกิจกันไม่ใช่เหรอมานั่งคุยก่อนก็ได้มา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 
นัด
นัด
อ่าเชิญเชิญนั่งก่อนเลย
อ่านบทก่อนดีนัดอ่านบทดีเออ
นัดเสิร์ฟเสิร์ฟกาแฟหน่อยนัดเสิร์ฟกาแฟหน่อยมามา
อ่านั่งก่อนเลยอ่าเชิญเลยครับ
มามานั่งนั่ง
ไปนั่งกลับไปนั่งอะ
นั่งเลยนั่งเลย
อยู่นี่
มามามา
นั่งสิ
ทำไมมันทำไมมันกลับด้านอ่ะ
อืมไม่กลับด้านนี่นั่งงี้แหละมา
คิดไปเองหรือเปล่า
เออคิด
อืม
เองคิดเอง
นาย
เอาล่ะสนใจจะรับอะไรดีกาแฟโค้กกับเหล้า
ถ่ายไป
เอาโค้กขวดหนึ่งผมเอาโค้กขวดหนึ่งครับ
โค้กคนหนึ่ง
โอเค ขอบคุณครับ
โอเคนั้นอ่ะ แดสุขภาพ
แล้ว เว้นจะมาอยู่ยาวไหม
อืมก็อาจจะพักหนึ่งอะนะคิดถึงป้อมเก่าฉันน่ะนะ
อ๋อได้เลยอ่ะคุยเรื่องธุรกิจกันเลยไม่กวนละตามสบาย
อ๋อใช่คุณเวนช่วงนี้ธุรกิจคุณเป็นไงบ้างผมเห็นว่าธุรกิจคุณกำลังรุ่ง เลยนี่ใช่ไหม
ก็พอไปได้อะนะแต่ก็กลัวๆอยู่เหมือนกันนะ
อืม และเหล่าสหายมิตรของท่านล่ะไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
อืม
อ๋อพอดีเออรบกวนมากอ่ะเลยไม่อยากจะพามานะเดี๋ยวโดนว่า
อืม
อืมโอเค
นัดไม่นั่งหน่อยเหรอ
หืม
เฮ้ยนั่นใครน่ะ
โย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 
อ๋อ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 เดี๋ยวโอ้โหไม่อยากให้
เอ้ยเอ้ย
ไม่อยากให้รู้จักคนนี้
ไม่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 คนจิกเข้าร้านครับผมไม่ไม่ไม่คนจิกเข้าร้านออกเชิญเชิญออกนอ
อ่ะ
ไม่
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
กร้านครับผม โทษนะโทษครับพอดีพอดีที่นี่มีกฎนะครับ
พี่ดี ม
พี่ดีเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว
ที่นี่มีกฎนะครับ
ดีม
เดี๋ยว
ฮะ
เจอหมู
เอ้านี่
พี่หมูกระทะพี่หมูกระทะไปได้กินหมูกระทะกันพี่หมูกระทะกัน
เอ้า
เอ้านี่นี่
อยากกินอดอดอยากกินอดอด
อุดอุด มามามาอุดอุดเข้ามา
เฮ้ย นั่นหมูฉันนะ
เอาวิน กูกูไม่คิดว่ามึงจะเปลี่ยนไปขนาดนี้นึกว่ามึงยากจนจนต้องหาหมูแดกกินแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้เดี๋ยว
ไม่ก็เจอหมูอยู่ข้างทางไง
มันนี่มันหมูเพื่อนกูใจเย็น
ขโมยพี่ออมสินมาใส่นี่เหรอ
เอาเอาหมูเพื่อนพี่เหรอ
ไอ้เพื่อนพี่ผมไม่รู้ไปกินหมูกระทะพี่ออมสินไปกินหมูกระทะกัน
ไม่ไม่ไม่
ชี้เปลือย
เดี๋ยวใจเย็น
หมูกระทะ
ไม่
เอาอุดอุด
ชี้
ไม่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 
คืน
เอ้ยเอ้ยกางเกงไหนชี้เปลือย
ไม่ใช่ชีเปลือยสิเราไม่มีตังค์
โอ้วินเราเราผิดหวังในตัวนายมากไม่คิดว่านายจะตกต่ำได้ขนาดนี้
ฟัง ฟังนะอัสโนได้ฟังเรานะเสื้อของแฟนเรากางเกงในของเราเองนั่นแหละ
ปวดหัวเลย
เชื่อทำไมชีวิตนายมันอัปปีขนาดนี้อะ
<laughs> ล่ม ล่มจมขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เราไม่เหลือตังค์แล้วอะ
เอออันนี้
เออพี่ดีพี่ดีพี่ดี
โอ้ย
ฮะ
ขอขอขอกางเกงหน่อยนะพี่ของกางเกงหน่อย
เออเดี๋ยวค่อยไปเอาที่บ้านอ่ะแต่ตอนเนี้ย
ขอขอด้วย โอ้ยโอ้ยรักที่สุดเลยจูบทีนึง
อ่ะอ่ะแต่ตอนเนี้ยวินออมสินนี่เว้นคือเพื่อนกูเอง
อ๋อสวัสดีครับคุณ
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโอเว่นสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุยเรื่องธุรกิจกันเลยนะจะซื้อสูตรอะไรกันไม่ใช่เหรอนั่งเลยนั่งเลย
เราเพื่อน
อ่า
สุดอะไรอ่ะ
พี่ไม่เอาหมูคืนเหรอ
อ่ะ
อุดอุด
เฮ้ยเขานี่ไงออมสินหมูกระทะ
พอดี
แขวนไว้สิแขวนไว้ตรง
หมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะ
ใจเย็น
เอ่อสักเสาหนึ่ง
อยากกินอุดอุดอ่ะอุดอุดเข้ามาไม่
<laughs>
อยากกินอยาก
ได้นะ
อยากกิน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 
อันนี้
ไม่ได้
เอาหมู
นี่เอาหมูขึ้นไป
เอาหมูเข้าร้านได้เหรอครับ
ได้ได้ได้เอาเลยตามสบาย
เข้าไปเถอะ
อ่าเข้าได้ไม่มีปัญหาหรอก
ร้านนี้ชิวๆไดโนเสาร์ก็
ถ้าเป็นคุณเว่น
พอดี
เข้าได้
ผมได้หมดแล้วถ้าเป็นคุณเว่น
พอดี พอดีอันนี้หมูหมูฝึกอะครับพอดีเออมันจะค่อนข้างฉลาดนิดนึงอะเข้าในร้านไม่ได้มันก็จะไม่เข้าอะนะ
อ๋อ
อืม
แล้วหมู
เนี่ยมัน
อย่างนี้นี่
นี่ชื่อ
ก็จะนิ่งไปเลยอะมันก็
ทำไมมันยืน
สรุป
จะนิ่งไปเลย
นิ่งเลยอะ
สรุปชื่ออู๊ดหรือชื่อออม
ใช่ครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
ออม
อดอดบอกไปแล้วว่าอดอดเช่อดอด
อ๋ออุดอุดโอเคไป
ฮะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเป็นอย่างนี้นี่
เฮ้ยเฮ้ยอุดนะ
มานัดคุยเรื่องสูตรกันไปแล้วเดี๋ยวเราจะ
ตามเหมือนคนเก็บ
ใช่แต่ก่อนนั้นสองผัวเมียนี้ออกร้านกูไปซะ
จะพาเว้นไปทัวร์ เออมาทำไมเนี่ย
เอาไปก็ได้
อะไรอ่ะจะมาซื้อของกิน
เฮ้ยอดอดไปหน่อย
ข้อหาหน้าชีเปลือยนี่คือผิดกฎของร้านอย่างรุนแรง
<laughs>
ยังไงขอยืมกางเกงในหน่อยได้ป่ะกางเกงของใน
ไม่มีไอ้สัก
เอาขอหน่อย
ไป Get out
เฮ้ย โอ้โห
ไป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 
Get out
พี่เขาไล่เราอ่ะ
ไปไปไป
ไปไปพี่พี่วินเขาไล่เราแล้วเราก็กลับไม่ต้อง
เออไปก็ได้เออไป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 
ไป
เอาหมูเขาไปสิ
มึงจะมึงจะเอาหมูไปกินงั้นเหรอ
อยากอยากกินหมู
เอาหมู
ใจเย็น
กระทะ
คืนเขาไปอันนี้ครับเชือกนี่ครับ
เฮ้ยอดอดอยากออกไปเดินเล่นใครก็ได้พาอดอดออกไปทัวร์หน่อย
อืม
มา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 
ปิดแม่ง
อ่าไปไปไปอุดอุด
มากูตายกูตายรอรออยู่มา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 
ใจเย็นมึงออกไป
ไม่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 
อะไรครับเนี่ยอ่ะไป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 อุดอุด
ผมจะเตือนให้เป็นเหล้าเป็น อ้าว
เฮ้ยดึงดีๆ
พี่หมู
เฮ้ย
ลูกชิ้น
เฮ้ย
หมูฝึกไปหมดแล้ว
ไอ้ห่านี่
ลากคอซะโอ้โห
มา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 
เดี๋ยวไปไปไป
โอ้โฮ
กะเอาเชือดวะนี่โอ้ยเอาเว้นมามามาเอ้ยไม่ใช่
โอ้โฮ
ดีม
นัดนัดฮะ
มันจะกลับมาในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นี่น่าจะเหลือแค่หัวกลับบ้านเหลือแค่
อ่ะ
อ่าไหน
อ่ะ
ธุรกิจ
นัด
เออ ให้ตายเถอะ
สูตรลับของนาย
กลับบ้านไปนอนได้ไหมเพื่อน
ไม่ได้อยู่ด้วยกันก่อน
ไม่ไหวแล้ว
อา ใช่ เออ คุณเว่น ที่ผมคุยกับคุณในเฟซอะ ผมจะยกสูตรทั้งหมดที่ผมมีให้คุณเลย
ว้าวงั้นเหรอครับขอบคุณมากเลยนะครับ
แน่นอน เราเป็นเพื่อนร่วมธุริ ธุรกิจด้วยกัน แน่นอนต้องร่วมมือด้วยกันอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
อืม
อา ใช่
อ่ะ
เอาได้ เดี๋ยวผมจะเตรียมสูตรให้ที่ ที่ร้านไปเลยนะ ผมขอเวลาสักครู่
โอเคครับ
เดี๋ยว นัดไปไหนจะไปร้านนู้นใช่ไหมจะได้ไปด้วยกันเลย
ร้านใหญ่อ่ะ
ไปไหมไปร้านใหญ่เลยไหม
ไปแล้วไปแล้วอ่ะมันไปแล้ว
อะไรพี่ไม่ใช่ อยู่ อยู่ที่นี่ไม่
เอาเหรอ
คือสูตรอยู่ที่บ้านผม
เอาไปดิไปนี่พาพาคุณเว้นไปด้วยเนี่ยพาเว้นไปด้วยเนี่ยไป
อ๋อ
อ่าได้ไปด้วยไปด้วยอยากทัวร์อยากทัวร์
อ๋อ
ใช่ไปเราไปทัวร์กันเถอะ
ไม่บ้านผมอยู่แค่นี้เองนะ มันไม่ได้ไกลอะไรเลย
อ่ะ อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
Oh my god Oh my
เฮ้ย
โอ
god
้
รับไม่ได้
วิน
โอ้
ไปแล้ว เฮ้ยชงชงไม่ใช่ชงชงนะมันหมูซึนาเดะอีกแล้ว อุดอุด
ใช่พี่รู้อยู่นี่
เดี๋ยว
รู้อยู่นี่พี่
อยู่นี่พี่
อ๋อ โอ้ยใจหาย
อ๋ออ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่เชือกอยู่นี่
อันนี้ไม่อันนี้ซื้อมาอันนี้ซื้อมาอันนี้
คนเว้นเว้น
อ๋อ
ซื้อมา
ทำไมเมืองของคุณนี่มันหน่วงเหลือเกินครับแหลก
นี่นี่
เออ
เหลือเกิน
เออเว้นต้องชินแล้วแหละเว้นต้องอยู่ให้ชินนะที่นี่เนี่ยเพราะว่าพวกเรานี่อยู่กันจนชินแล้วเนี่ย
มันจะเป็นบางช่วง ใช่
เนี่ยเชือกมานี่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 อ่ะ
อ๋อโอเคหายละหายละโอเค
อ๋ออุดอุด
อดอดยังอยู่
ใช่อุดอุด
เอ้ยอร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยหมูตัวเนี้
อา
ไอ้แล้วไอ้ตัวเมื่อกี้อะไรอะ
ย อ๋อซื้อมาซื้อมาเมื่อกี้ซื้อมาเมื่อกี้ซื้อมา
เออ อ๋อแล้วไป
โอ้โห โอ้ตายเลย
มึงแน่ใจว่ามึง
เฮ้ยแต่
ตกใจ
ซื้อมานะวิน
ผมอยากกินตัวนี้มากเลยเนี่ยอืม
เอาไป
มึงแน่ใจว่า
พี่
ไปพา
มึงซื้อมาหรือ
วิน
อันไหนเว้นไปไอ้ไม่ใช่
อะไ
อย่าไปยุ่ง
อ่า
ร
กับของเขา
นัด สุดลับสุดลับ
เราอ่ะ
มาเว้นมาในสุดลับของ นัดอะไรกัน
อามันอยู่ชั้นบน
อะไรนะนี่อะไร
อ๋อ ใช่ มันคือรายการโปรดของผมเองน่ะคุณเว่น
อ๋อ
ปิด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 อะไรเนี่ยโอ้โห
คุณคงชอบมันสินะ
ชอบมากเลย
เป็นการต้อนรับที่ดีมากๆเลยเนี่ย
อา พอดีผมลืมปิดรายการอะ รายการผม รายการโปรดของผมเลย ผมดูทุกวันเลยนะ
โอเคไปไปไปมามามา
อา แป๊บหนึ่งนะ สูตรลับสูตรลับจ๋าโอเค
ไปไป แล้วช่วงนี้เว้นเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนานนานเกือบเจ็ดปีเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็เรื่อยๆเหมือนกันก็พอจะได้อยู่
อา
อืม
ได้แล้ว นี่แหละสูตรลับ
นี่สุดลับ
อา เอาไปเลย
อืมขอดูได้ไหมอ่ะนัด
ไม่ได้ ๆ ๆ ๆไม่ได้
เก็บ
ไม่ได้ๆ
ทำไมอ่ะ
เก็บไม่ได้อะ
ไม่ได้มันเป็นสูตรลับไง คุณต้อง คุณต้องแบบ คุณต้องคิดในสมองของคุณ คลิกขวาอะเออ
เออ
โอ้โห
เออ
จัง
เอามือก่อน
นั่นแหละ
จะเป็นหมู่บ้านที่แปลกใหม่มาก
<laughs> ใช่หมู่บ้านนี้ค่อนข้างจะแปลกนิดนึง
ใช่ มันก็จะแปลกใหม่นะ
เออ
แน่นอนพี่พี่ดูสูตรไม่ได้
โอ้ยนัดเปิดอะไรทิ้งไว้เนี่ย
เอ้ยนัดเปิด
เฮ้ยพี่
อะไรเนี่ย
มึงบอกก่อน กูลืมลบประวัติทิ้ง
โอ้โหเต็มเลย
โอ้
ตายแล้ว
โอ้โฮ เล่นคอมคนอื่น โอ้
คอมน่าจะแรงนะครับเนี่ย
<laughs>
ผ่านแน่นอน เรียกว่าผ่าน
เมื่อกี้เจอไททันสู้กันด้วย
เออไหนๆก็ไหนๆแล้วไปไปร้านไปร้านบาร์นัดไหมนัดยังเปิดอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยไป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 ครับไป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 
ไปไหมเว้นไปไหมไป
ได้
ไป
ไป
ๆ ๆ ๆ
ไปเลยเดินรอบหมู่บ้านเลย
เออ ใช่เราจะพาทัวร์ไม่ต้องห่วง
อ่าจัดไปจัดไป
เราไปตามล่าหาสมบัติกัน
เออแล้วมีคนไอ้นี่อยู่ไหมนัดคือแบบยังมีไอ้นี่อยู่ไหมยังมีคนแบบคอยคุมร้านอยู่นั่นอยู่ไหมหรือมีพนักงานใหม่อยู่
หือ น่าจะพอมีอยู่มั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเว้นเดี๋ยวนะเว้น
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออเออเว้ย
ครับ
คือไม่เอาหมูไปด้วยเหรอ
ใช่อุดอุด
หมูไม่งั้นนะ
เออใช่
เออลืมอุดๆเลย
คุณคุณ คุณจะทิ้งสหายคุณอย่างงั้นเหรอ?
อืมมันน่ากินจริงเลย
เฮ้ย
พี่วิน
เฮ้ย
เฮ้ย
เออวินออมสิน
โอ๊ตโอ๊ตกลัวโอ๊ตโอ๊ต
ไป
ว่าไงพี่
กลัวคนนี้แล้วโอ๊ตโอ๊ตกลัวคนนี้มากเลย
ครับ
พี่อยู่ไหนวะ
ไปบาร์
มา
อ๋อ
กัน
นี่มามามา
อยู่นี่
อุดอุดไม่ต้องกลัวนะคนนี้มันเป็นคนโรคจิตไม่ต้องห่วงไป
มามามา
อา
ปากเสียเราปากเสีย
<laughs> โอ้ยตีจะตีทำไมเนี่ยฮะ
ก็มัน
โอ้ย
ไป
ความจริงอ่ะ
เจ็บ
โอ๊ตโอ๊ตอยากอยากโอ๊ตโอ๊ตอยากอยู่กับน้องผู้หญิงคนนี้
ไปไปไป โอเค
อ่ะคนนี้ใช่ไหมคนนี้คนนี้ใช่ไหมอ่ะได้ได้ได้มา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 
โอ้โฮ
อุดอุดอย่าอยู่กับออมสิน ไปเลย
อุด ๆ อุด ๆ หลงใหลในผู้หญิงงั้นเหรอ?
ใช่
ตัวเมีย
เฮ้ยจะมีเพศสัมพันธ์เหรอ
เพศเมียเพศ
<laughs>
อย่าง
เดี๋ยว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 
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นนะอุดอุดสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันนะอุดอุดเข้าใจไหม
อา ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยววัวเขาไม่กลับทำไม่ดีหมูกระทะนะ
เอ๊ะ
จับกับหมูหันแม่งเลยเฮ้ยน่ากินจะเป่งเลย
เอ๊ะเป็นแฟนกันเหรอเนี่ย
เอ๊ยใจเย็น
<laughs> ใช่สองคนนี้เป็นแฟนกันใช่แล้วอุดอุดโอเคมาทงทงไม่ใช่ทงทงอุดอุดมานี่
สภาพไม่ได้อ้อเจ็บ
เอ้ยจะตีกันทำไมเนี่ยมานี่มา
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
<laughs> มามามาไป
เอามา
เราวันนี้ใส่ไม่ดีปากปากร้ายเราอะ
เออวินแล้วมีเสื้อใส่เลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวนี้
เสื้ออมสินพี่เสื้ออมสินเสื้ออมสินเสื้ออมสิน
โอ้โหถ้าไม่ได้ออมสินช่วยนี่ชีวิตนี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย
เออ
ไอ้วินยากจน
เอาซบเอา
ไปทำงานกับเว้นไหม
ไอ้วินยากจน
โอ้ยฮะ
วินไปทำงานกับเว้นไหมเนี่ยเนี่ยเว้นธุรกิจกำลังรุ่งเรือง
เฮ้ย รับรับพลังงานเพิ่มไหมครับ
<laughs> ไม่น่าไหวมั้ง
อุ้ยไหวเหรอครับผมผมรู้สึกหนาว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 ไข่มากแล้ว
ไอ้วินยากจน
ฉันชอบ ฉัน
นี่
ไอ้
ฉัน
ไงเนี่ยเดี๋ยวยืมพี่ดีมเอาเนี่ย
วินตกต่ำ
ไม่
เกงพี่ดีมน่าจะอุ่นนะ
ฉันชอบ
ไปไปไป
ฉันชอบกางเกงในมากเลย
ขอบคุณครับ
<laughs>
ไอ้วินยากจน
มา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 
เอางั้นเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ
ใช่เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามนนท์ก่อนไปทุกคนมามามาบ้านมาบ้านเราก่อนแป๊บ
อะไรนะ
ครับครับครับ
หนึ่ง ไปตามนนท์ก่อน
เฮ้ยบ้านพี่เหรอ เออ ใช่ ผมลืมไป ผมมีภารกิจต้องทำที่บ้านพี่นี่นา
อย่าขโมยคอมเด็ดขาด
ที่หาย
โอ้ ดักทันได้ไงวะเนี่ย
นี่เว้น
กูกูขี้เกียจซื้อให้ใหม่แล้ว
นี่บ้านใครครับ
นี่คือ
นัดยานะ
เฮ้ยพี่ดีม
บ้านของฉันเอง
ไหนๆมาบ้านแล้วมีกางเกงให้ผมยืมไหม
โอ้บ้าน นี่บ้านดีมเหรอครับ
ใช่แล้ว ว่าแต่นนท์อยู่ไหนอ่ะ
แน่นอน
เดี๋ยวนะ
อยู่ชั้นสองหรือเปล่าทำเพลงอยู่ไง
นนท์
นนท์ดูหนังโป๊อยู่
ทำอะไรอยู่น้องชาย
ไอ้นนท์เปิดเว็บอะไรค้างไว้อะ
เอ้าพี่ผมกำลังนึกเพลงใหม่เลยพี่
เอาลงเอายังไม่ต้องลงยังไม่ต้องลงยังไม่ต้องลงนะ
เฮ้ยหาเพลงใหม่
เฮ้ยก็รีบทำไง
ไม่ไม่ไม่เอา
ดีมึงกด alternate tab ดิ
อย่า
มึงกด alternate tab
ไปไปนี่ก่อนไปนี่ก่อนไปไปบาร์นัดก่อนนี่ต้อนรับต้อนรับเพื่อน
โอ้
เพื่อนพี่เอง
ได้เลย
ใช่เพราะว่าเออเดี๋ยวฝากลงเพลงหน่อยนะวันที่ยี่สิบนี้กับวันที่ยี่สิบห้าช่องช่องเพลงโอเคขอบคุณมาก เอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โห
มันจะออกแล้ว
เดี๋ยวแล้วเว้นไปไหนอ่ะ
โอ้โหพี่วิน
ครับ
อ่ะอาจจะเว้นอย่าไปอยู่ตรงนั้นอย่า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 ของตั้งแต่หมกเป็นเดือนแล้ว
บ้านแกมีผีรู้เปล่า
ไหน
คือ
ไหนผี
ฉันสัมผัสได้ว่าบ้านแกมันไม่ปกติ
ทำไมล่ะ
แกต้องทำบุญบ้านแกต้องทำบุญบ้างนะแกทำเยอะๆเลยนะ
ไม่นะอย่างนี้ต้องเรียกพามาทำบุญบ้านแล้ว
พี่ดีมพี่ดีมพี่ดีม
ครับ
นายนายกินของที่นี่ยังอ่ะ
ยังเลยอ่ะกินได้ป่ะ
อย่ากินนะแน่เราแนะนำว่าอย่ากินนะไม่งั้นนายตายนะ
ฝีมือดีมา
เปล่าหมกเป็นเดือนเลยอันเนี้ย
ค้างคืน
ใช่แล้วไม่มีใครมาเก็บน้องสาวหนีหนีไปอยู่บ้านคนอื่นแล้ว
โอ้โห
เศร้า
คนนำหาไม่มี
ใช่โอเคไปเราไปบาร์กันเถอะเดี๋ยวนะแล้วทงทงไม่ใช่ทงทงไอ้ทงทงอีกแล้วอุดอุด
มันอยู่ตรงสะพานนี่
อยู่ตรงสะพาน
ผมกินไปแล้วครับ
ไหน
โอ้ยเย่
ไปไป
เออพี่ดีมพี่ดีม
ฮะ
ผมมีอะไรจะบอกว่าว่าไอ้เมื่อวานตอนตีสามเห็นเงาใครไปอยู่บนชั้นสองบ้านพี่
ไม่นะต้องเรียกแก๊งแครอทมาช่วยซะแล้ว
เดี๋ยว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 
แก๊งแครอทเมื่อวานไง
โอ้พระเจ้า
โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมันเนื้อหมูเนี่ยพี่
เว้นเข้ามาเลย
เดี๋ยวใครนัดมาเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ย
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนั่งเป็นที่เป็นทางสิพวกนาย
อ้าวพี่นี่นี่หมูนี่หมูใหม่เหรอ
ไม่ไม่ใช่หมูเพื่อนพี่อันนี้อ่ะ
กินได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้หมูฝึกหมูฝึกอย่าไปตีโอเคนี่ทุกคนทุกคนฟังนะอันนี้คือเพื่อนฉันเองชื่อเว้นนี่เขาจะมาอยู่พักหนึ่ง
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่บุฟเฟ่หมูครับวันนี้มีแต่หมู
เอ้ยอย่า
ทุกคนจะพาอุดอุดมาฆ่า
กินไหมกินไหม
โอ้โห
ไม่นะ
อยากโดนฆ่าหรือเปล่า
อร่อยนะอร่อย
เผ่าพันธุ์
ลองดูลองดูลองดู
เอาไปเอาไปเอาไปเดี๋ยวแกก็ไม่เสียหายแล้วนะ
เฮ้ยจะไปลุมลุมสกรรมทำไมมันนั่งเป็นที่เป็นทางสิโธ่
นั่งที่นั่งที่นั่งที่
โอเคน้องน้องแฮมพี่ขออ่าหมูไม่เอาหมูดีกว่าวันนี้ ขอพี่ขอไก่ดีกว่าวันนี้ไก่จานหนึ่งแล้วกัน
ไก่
อืม
ไก่จานหนึ่งนะครับพี่ดีม
เว้นเอาอะไรสั่งได้เลยเพื่อนตามสบายเอาเลยเอาเลย
อุดอุด
เอาอุดอุด
อุดอุดอุดกลัวแล้วอุดอุดกลัวแล้ว
อุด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 
อุดอุดอุดไม่ไหวแล้ว
อุดอุดใจเย็นก่อนอุดอุดอุดนายอยากเห็นญาติของนายหรือเปล่าล่ะจะพาไปดูได้นะ
อุดอุดเห็นมามากพอแล้วบักกี้
โอเคพาอุดอุดไปรอข้างนอกก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวไปส่งเว้นที่บ้านแล้วก็แยกย้ายกันกลับ
ไปวางไว้ตรงไปตรงสะพานก็ได้
ไปไปนี่ส่งไอ้นี่ไปไปไปพาอุดอุดไปไอ้นี่ก่อน
ขอกินหน่อย
เอ้ยอย่าโทษไม่เอาหมูฝึก จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยอุดอุดโอเคอุดอุดต้องชินกับที่นี่ให้ได้นะอุดอุดเข้าใจไหมอุดอุด
ขออีกรอบนึง
น่าจะยากแต่จะพยายาม
ดีมากอุดอุดอย่าไปตีน้องอุดอุดอุดนี่น่ารักออกจะน่ารักแต่ถึงจะน่ากินก็เถอะ
เอามัดตรงสะพานเลยมัดตรงสะพานเลย
อะไรนะ
เฮ้ยอย่าไปตี
มันน่าจะตายนะไม่ใช่จริงๆนะโดนตีหลายรอบ
เออเนี่ยปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนคุณ
โอเคมามามา
ที่นี่มีระบบ security ปลอดภัยอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
มากินมากินมากิน
แต่ไป
มามากินเนื้ออุดอุดไม่ใช่กินไก่มานั่งนั่งนั่งเว้นมานั่งมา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 
อันนี้ตรงกลาง
นี่ไก่ไม่ใช่อุดอุดแล้ว
เฮ้ย
เป็นแจ้แทนมามากินกินกินอ้าวแล้ว
เดี๋ยวทำไมมันรสชาติเหมือนหมูเลยวะ
ไม่ใช่ไก่ไก่
อ๋อ
อืมตามสบายตามสบายทุกคนเออแล้วเป็นไงบ้างเนี่ยที่ทำทดแทนเนี่ย
อ๋อสบายดีพี่
เออแล้วรถเป็นไงบ้างเนี่ยเออไปบวชไม่ใช่เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อศึกแล้วเหรออ๋อ
วันนี้วันนี้ศึกนะครับพี่เมื่อวานบวชนะพี่ วันนี้ศึกแล้วพี่แล้วด้วย
โอเคโอเค
แล้วด้วย
ผมขึ้นไวเนาะ
ปลูกไวนะเนี่ยอืมแล้วแล้ว
ใช่ใช่อันอันนี้บิ๊กผมครับ
แล้วแล้วเฟรมกลับจากวัดแล้วเหรอเนี่ยฮะเฟรม
กลับแล้วกลับกลับพร้อมพวกพี่เขาแหละ
กินเหล้าเลยพี่เอาไหม
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว้นเว้นไม่คุยเลยอ่ะเว้นกินอย่างเดียวเลยอ่ะเว้นไม่พูดเลยอ่ะ
เบียร์สักลังไหมพ่อหนุ่มเบียร์สักลังไหมพ่อหนุ่ม
พักก่อนไว้คืนนี้ละกันไว้คืนนี้ละกันพวกเบียร์อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้มาใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นลังเลย
ใช่ครับมาใหม่ครับ
อ่านี่ครับของกำนันครับ
มันป้ายยาอีกแล้วมันป้ายยาอีกแล้ว
น้ำมันนี้ไม่ใช่น้ำมันธรรมดานะครับ
ไม่เป็นน้ำมันนี่หว่า
น้ำมันหมูเดี๋ยว
น้ำมันหมู
ไม่ใช่ลองลองลองดื่มเลยครับมันเป็นน้ำมันที่กินได้
น้ำมันมะเขือเทศ
ตอนแรกบอกมะเขือเทศ
เป็นไงเว้น
อ๋อ
เป็นไงอ้าวเว้น แสดงว่ามันไม่อร่อยแสดงว่าไม่อร่อยสินะซอสนาย drop มากเลยนะซอส
ไม่ไม่ไม่ที่ดีกว่ายังเข้าไม่ถึงไง
อ๋อยัง
เข้าไม่ถึงไง
เข้าถึงรสชาติไงแบบ
เผลอๆก็แพ้มะเขือเทศนะนะ
เออว่ะ
โอเคงั้นวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวพาเว้นไปส่งที่บ้านแล้วเดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันที่นี่ใหม่แล้วกันทุกคนเดี๋ยวคืนนี้เรามาปาร์ตี้กันดีกว่ามาต้อนรับเว้นใช่แล้ว
สามต้นอาหารทำความสะอาดหน่อยเร็ว
เออนั่นแหละ
อ้าว
เออจากหัวหน้าหัวหน้างานบริษัทเป็นพนักงานซะแล้ว
โบนัสเงินให้บวกสิบเปอร์เซ็นต์
เขาเรียกว่ารับงานเสริมเขาเรียกว่ารับงานเสริม
วายตกงานวายวาย
พนักงานร้านนี้
นนท์
เสิร์ฟเดียวทำเป็นทุกอย่าง
ดีก็ตกงาน
เฮ้ยลบลบเฮ้ย
อ่ามามามาออกมาเออพอแล้วห้วยเออนนท์ไปแต่งไปไปไปทำเพลงต่อเลยก็ได้นนท์ไปพี่ไม่กวนละเดี๋ยวพี่มาทำเพลงต่อเจอกันนนท์ไป
ได้ได้ครับ
โอเคเว้นพาไปบ้านนายหน่อยสิฉันจะไปบ้าน
บ้านฉันเหรอ
ใช่แล้วอืม
ตรงไหนวะเดี๋ยวจะหากัน
นี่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 ฉันจำได้ฉันจำได้ตามฉันมา
เคยเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนเออบังเกอร์อ่ะ
อืมน่าจะน่าจะหลังบ้านไอ้บอยนะถ้าจำไม่ผิด
มันเก่าแล้วเหมือนกันนะมันดูไม่ใช่บ้านเลยนะดูจากสภาพแล้ว
มันน่าจะเป็นถ้ำหรือเปล่านะ
มันเป็นเออเหมือนเหมือนบังเกอร์ทหารอ่ะ
นี่ไง
ใช่ที่นี่หรือเปล่าโอ้
ผมโอเว่นคิงดอม
โอ้ฉันคิดถึง
โอ้โห
โอ้ฉันกลับมาหาแกแล้ว
มาไปเดี๋ยวแล้วนี่มีหมูอีกตัวเหรอเนี่ยเว้น
สรุปสรุปคือสรุปคือจะไม่เอาหมูใช่ไหมเนี่ยฮะ
เอานี่ก็อุดอุด
โอ๊ตโอ๊ตกลับมาบ้านแล้ว
เอา
อยู่นี่
เอาแล้วอุดอุดเอานั่นอุดอุดทิพย์เหรอ
อ้าวทำไมไม่อุดสองคน
เอา อุดอุดแย่งเงาพันล่างไม่นะ
โอ้สองตัว
อุดอุดมีจักระ
โอ๊ตโอ๊ตเดี๋ยวนี่โอ๊ตโอ๊ตกลับมาบ้านแล้ว
อ้าวสงสัยนั่นออมโอเค
เอาเข้ามาเอาเข้ามา
โอเคเอาเข้ามา
ออมเข้าไปโอเค
โอเคเว้นน่าจะแค่นี้แหละเดี๋ยวคืนนี้เจอกันที่ที่ร้านบาร์นัดเลยแล้วกันเดี๋ยวมาปาร์ตี้กัน
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
โอเคเจอกันบ๊ายบาย
โอเคครับ
เดี๋ยวมาใหม่เออฝาก
ทำความสะอาด
ฝากบอกออมด้วยคิดถึงมากๆเจอกัน
ได้ได้
ไปกันเถอะพวกเราไปแยกย้าย มาเอ้ยไปแยกย้ายกันเลยแล้วพวกมึงอ่ะกูจะไปทำเพลงต่อแล้วเอ้ยอย่าลืมฟังเพลงกูด้วยนะ
ไปเอากางเกงบ้านพี่ไง
ต่อป่ะ
อ่าได้ได้ได้ลงวันที่
พี่ผมเกงหน่อยพี่ผมเกง
อ่าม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 า
มีงานทำต่อป่ะพี่
บอยจะมาบ้านกูไหมหรือจะพักผ่อนก่อนเจอกันคืนนี้หรือยังไง
เอ่อไปนอนบ้านมึงก็ได้ไป
อ่ะก็ได้มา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 ไปไปไปเออเอ่อทุกคนอย่าลงเพลงวันที่ยี่สิบนี้นะแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าต่อเลยดีดดีดช่วงนี้ดีด
เดี๋ยวรอฟังครับ
บอย
อยากฟังนะครับอุ้ย
ไปเราโดดน้ำด้วยก็ได้ไปเดี๋ยวนัดนัดขอพี่ขอร้องพี่ต้องทำเพลงเนาะน้องนัดนายก็ได้นายก็ได้ขายสุดลับให้เว้นเพื่อนเราไปแล้วไงนายจะเอาอะไรอีกนัดนัดทุกคนใครตามนัดได้กูให้คนละห้าสิบไปเร็ว
อุ้ยไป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 
ไม่ใช่ห้าสิบบาทห้าสิบดอลลาร์ไปเร็ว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 ไปเอาไปเอา ไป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 เร็วเร็วเร็ว
ฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการเธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็เข้าใจเธอไม่อยากเป็นของใครนอกจากของหวานใจเธอ
รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของรอฉันทำได้เพียงแค่มองเห็นเธอรักกันรู้สึกว่าคันลูกตายหน้าจืดมันดีตรงไหนแค่อยากให้เธอลองพูดมาทำความเข้าใจพยายามจะ